สวัสดีครับช่องบอยนกเขาใหญ่ครับ วันนี้มาชมนกเชลยครับที่ต่อได้ ตัวนี้เป็นนกหนึ่งกุกนะครับ เสียงเล็กหองๆครับ ดูลายสนับปีกครับ ดูกันชัดๆนะครับ นกตัวนี้สวยทุกอย่างครับ แข้งขาลวดลาย ลายสนับปีกก็มีแตกง่ามบ้างครับ ดูลายเม็ดคอนะครับ นี่ครับ ดูลายสนับปีกครับ สวยไหมครับ รอเลยครับ ตัวนี้เสี้ยนสอหน้าอกก็มีนะครับเนี่ย เฉลยของเจ้าพยัคฆ์นะครับ ตัวนี้ ดูลักษณะครับ ขอดูด้านนี้หน่อย นี่นะครับ ดูกันชัดๆครับ ดูลายสนับปีกอีกฝั่งครับ แตกง่ามครับ วันนี้ผมจะมาทำการปล่อยนกตัวนี้ครับ เพราะอะไร เพราะเขา ขันหนึ่งกุกเรียกใส่กุกนะครับ ไม่สบายใจที่จะเลี้ยงครับ นิ่งด้วยครับตัวนี้ ผมก็เสียดายครับ เสียงเล็กหองๆนะครับ ดูลายสนับปีกแตกง่ามเลยครับตัวนี้ แต่มีเรียกใส่กุก โอ้โห เสียดายมาก โอเคครับ ทำการปล่อยครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะให้แฟนผมปล่อยครับ
เปิดเลยนะ
เปิดเลย เปิดกรงเลย 5 โมงเย็นคงมีที่นอนแล้วนะ ยังไม่มืดเท่าไหร่
อืม ไปลูกไป ออกไปหาอะไรกินข้างนอกเองนะไป
เปิดกว้างๆเลย
อืม
จับขึ้นเลยจับขึ้นตรงนี้
ไปลูกไป ออกไปแล้ว
เดี๋ยวไปแล้ว อ้าว ไปแล้วครับ นี่ครับ กรงโล่งแล้ว
อืม